ได้เด็กช่วยเก็บแหนแล้วค่ะทุกคน มาเก็บสักสามถัง ย่าเก็บไปได้ถังนึงแล้วนะ ได้ไปแล้วหนึ่งถัง เด็กบอกจะช่วยก็เลย อ้าวช่วยก็ช่วย ทำงานให้ไวให้ไว เอื้อมไปไกลๆสิมันจะได้พวกนั้นมันจะได้หลอยมาทางนี้ ได้เรื่องไหมเนี่ยมาแม่ตักเองไหม
ไม่อะ
เอาแล้ว ถังนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ยังได้ครึ่งถัง
เอาไหม มา
วางไว้เลย วางไว้เลย ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วยังไม่เต็มถังเลย มาทีไรไม่ได้หิ้วขากล้องมาสักทีหนึ่ง นี่เธอมาบอกรักทำไม จนสายเกินไว้ตัวกลับทัน เหตุใด ไม่บอกฉัน เมื่อวันที่ฉันถามจากเธอ ไม่มี วันนั้นอีกแล้ว เจอแล้วคนที่มาแทนเธอ อภัยให้ฉันนะเออ วอนเธอ อย่าโกรธฉัน วันๆก็อยู่แต่ของพวกนี้ทุกคน เมื่อเช้านี้ไปเดินดูที่ไถไว้นะ ผักบุ้งก็ลอยฟ่องแบบ ถึงมันจะโดนไถแต่มันก็อยู่ตรงนั้นเนาะ งามเชียว เช้าเอาเม็ดแตงไปหว่าน เมื่อเช้าก่อนมา เมื่อเช้าอะสายๆนี่แหละเพิ่งก่อนมาเนี่ย ย่าเอาตะข่ายไปดักปลาไว้นะทุกคน เดี๋ยวกลับมาแล้วจะพาไปดูว่ามันติดไหม มันจะได้กินสักกี่ตัวแล้วปลามันจะตัวโตแค่ไหนเนาะ กินเก่งเหลือเกิน แต่ ย่าใช้ไข่แปดเซนนะทุกคน มันอาจจะตัวใหญ่ไม่ติดก็ได้ ติดได้แต่ตัวที่หัวมันไม่โตมากเนาะ ไข่แปดเซน เข้าได้ มันมีปลามันก็ต้องติดสิ เราเชื่อนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เก็บแหนให้กินทุกวัน เอามาทอด จิ้มน้ำปลาสักตัว สองตัว และแล้วก็จะเต็มไปอีกหนึ่งถัง
ถ้ารู้ก็ไม่ทักหรอกก็ไม่บอกหรอก
อ่ะเต็มแล้ว เต็มแล้วหนึ่งถัง เหลืออีกถังหนึ่ง โอเคนะคะทุกคน ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แปดนาทีกับการเก็บแหนของย่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ
ออนเองว่ามันแป